ส่วนมากโบราณเปิ้นจะเกิดบ้านคลอดบ้าน ถ้าเกิดคลอดมาเลือดยางของแม่กำเดืองจะตกลง ผีสือนี้ชอบไปเลียกิ๋นต๋ามพื้นตะล่างตี้เปิ้นเกิดลูกมา คนโบราณถึงว่าเกิดลูกแล้ว บ้านจอง อันนี้เปิ้นฮ้องว่าผีสือ ผีกะ ผีกะ เป๋นผีกะ
มึงออกไป ออกไป และมึงเป๋นใผ
ออกไปเท็จ
โบราณเปิ้นได้เล่ากั๋นมาว่า มีแม่ญิงคนนี้บ่หุมกิ๋นบ่หุมตานบ่หุม ผีปกกะโหลงนี่ หน้าจะน้อย และมีผมเส้นบางๆ ปก และจะบ่มีหยังในแพะในป่า ไปทำขึด ขึดก็คืออาถรรพ์ ถ้าไปทำขึดในป่าแล้วปุ๊บ ผีปกกะโหลงนี่มัน กำว่าเหินก็คือว่าใค่หัว หรือว่าหัวเราะนะ พอมันเสียงเหินไม่เหินขึ้นมาปุ๊บแล้ว กำเดียวนก ผีบ่อง
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทั้งหมดนะครับ แล้วก็เชิญนักแสดงทั้งหมดขึ้นสู่บนเวทีนะครับ ขวัญเอ๋ยขวัญมานะครับ คนหนาวคนลุกนะครับ เชิญนักแสดงทุกท่านนะครับ ขึ้นสู่บนเวทีนะครับ และเชิญน้องๆ เยาวชนตวยนะครับ ขึ้นสู่บนเวทีนะครับ เป๋นก๋านแสดงตี้ขนหนาวขนลุกนะครับ ครับ เชิญน้องๆ เยาวชนนะครับ อันนี้เป๋นเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ถ้าท่านอยากชมก๋านแสดงตี้งานปล่อยผีศรีดอนชัยนะครับ ฮาโลวีน ครับ แล้วก็ชื่ออะหยังมาจากตี้ไหน เรียนเชิญครับ
อาชีพชัยชนะครับ
ไปเลยนะครับ
กวี นิลทองครับ ชื่อเล่นชื่อนาคครับ อยู่ฝ่ายพัฒนารายได้ครับ ประจำกองคลังเทศบาลเมืองแม่โจ้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว
เจ้า เจ้าก็จื้อนางอำพันธ์ นิทการเจ้า อยู่หมู่ 9 ชุมชนทุ่ง